ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้อง ต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นี่ท่านทูต นี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียง นั่นมัน คือมันไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงก่อนพระเจ้าอยู่หัว แล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราเราพอเพียง เราไม่ เราไม่ไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย ก็พอพอเพียงนะ ฉะนั้นก็ เลิกเลิกพูดถึงเรื่องพอเพียง แค่นี้ก็พอแต่ก็ ถ้าท่านพูดพอเพียงก็ดียินดีแต่คนเขาก็จะจะหมั่นไส้ ทูตนะ ว่า อะไรจะพอเพียงพอเพียง ความจริง พอเพียงเรารู้เลย สมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็ เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว